หลายครั้งนะ เวลาแบบผู้ชายเลือกผู้หญิงอ่ะ เขาก็จะแบบคุยกันว่าอย่าเลือกผู้หญิงที่แบบเห็นแก่เงิน ผู้หญิงหลายคนเนี่ยแค่อยากได้ผู้ชายมาเลี้ยงจากผู้ชายรวย คือทำเสมือนผู้หญิงกลัวจน กลัวเหงาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมแก้เหงาให้เขาได้เขาก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย หรือไม่ก็มีความเข้าใจผิดอีกว่าผู้หญิงแบบที่เขาไม่เลือกสักทีเพราะเขากลัวตัดสินใจผิด วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะไรที่อยู่ในใจผู้หญิง คุณเข้าใจไปว่าผู้หญิงกลัวถูกทิ้ง จริงๆแล้ว ผู้หญิงไม่ได้กลัวถูกทิ้งค่ะ ผู้หญิงแค่กลัวคุณทิ้งใคร ไม่ได้สักคนนั่นแหละ คือเรื่องใหญ่ คือการถูกทิ้งมันเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เสียใจแน่นอน แต่การเสียใจจากการถูกทิ้งเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาไม่เอาเรา แล้วเขาทิ้งเราแน่นอน เสียใจหนักแต่เสียใจสั้น แล้วเสียใจหนักวันเดียว วันถัดไปจะเสียใจน้อยลงเรื่อยๆ แต่ไอ้ความเสียใจที่แบบ เกิดจากการที่คุณทิ้งใครไม่ได้สักคนน่ะ มันเป็นการเสียใจที่แบบ ลึก ทรมาน เรื้อรัง ยืดยาว และรอคอยมาก จนไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต เพราะสุดท้ายผู้ชายก็จะกลับมาให้ความหวังว่ารอผมอีกนิด รอผมอีกหน่อย ให้เวลาผมนะ ผมกำลังพยายาม ทำอยู่ เนี่ย มันทำร้ายผู้หญิง เพราะการรอคอย 3 ปี 5 ปี 10 ปี หรือบางคน 20 ปีนั้นนะคะ มันทำให้ รู้สึกว่าชีวิตแม่งหมดไปหมดเลย แล้วไปเริ่มต้นกับใครไม่ได้ เหลือไว้แค่ใจพังๆ 2 ผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้กลัวตัดสินใจผิดนะ แต่ กลัว ว่าคุณน่ะจะตัดสินใจไปรักคนอื่นคือมันไม่มีใครสามารถรู้หรอกได้ว่าเราจะตัดสินใจถูกหรือผิด โดยเฉพาะถ้าเกิดเขารักคุณนะ ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่า ไม่มีใครสนับสนุน แล้วคุณก็ไม่ได้มีแบบ หน่วยก้านที่ดีเท่าไหร่ แต่เธอรักคุณไปแล้ว เธอก็จะตัดสินใจแต่งงานกับคุณ ตัดสินใจอยู่กับคุณ เพราะการที่เธอตัดสินใจรักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร จะเป็นยังไง จะแย่หรือจะดีหรือจะอะไร เธอต้องแลกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพหลายอย่างในการใช้ชีวิต ความสนุกในฐานะสาวโสด อิสรภาพที่จะใช้เงินในแบบที่เธออยากใช้ อิสรภาพที่จะแบบได้ไปทำในสิ่งที่เธออยากทำ เธอกำลังแลกหลายอย่าง ในนั้นเธอกำลังแลกหลายอย่างเพื่อการตัดสินใจที่เธอก็ไม่รู้ว่าจะมีผลลัพธ์ปลายทางเป็นหน้าตายังไง แต่ที่เธอแลกทั้งหมดนั้นได้เพราะเธอรักค่ะ แล้วเธอจึงกลัวมากค่ะว่าคุณจะตัดสินใจไปรักคนอื่น เพราะวันนั้นสิ่งที่เธอแลกมันคือไม่เหลืออะไร และหลงเหลือไว้แค่ความเสียใจ มาดูอันที่3กันนะคะ คือ คุณเข้าใจว่า ผู้หญิงอะ กลัวเหงาใช่ปะ อยู่คนเดียวไม่ได้ใช่ไหมกิ๊บอยากจะบอกนะ มันก็มีบ้างที่บางครั้งมันก็รู้สึกเหงา แล้วมันก็มีบ้างที่แบบ ไม่อยากอยู่คนเดียว มันไม่ถึงขั้นกลัวเหงากลัวอยู่คนเดียว ดังนั้นกลัวเหงาไม่ใช่ปัญหาของผู้หญิง แต่สิ่งที่ผู้หญิงกลัวมากที่สุดอะคือการที่คุณมีเธอไว้เป็นแค่เครื่องแก้เหงา นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป บทจะมาก็โทรมาแล้วบอกคิดถึงงั้นงี้ คุณมาเยเธอเสร็จ แล้วคุณก็ ไป แบบนั้นน่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอคือ แค่เครื่องแก้เหงา เครื่องแก้เงี่ยนของคุณ และนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงกลัวที่สุดค่ะ เพราะว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยจะยอมมีอะไรกับผู้ชายได้ มันมีความรักเป็นพื้นฐานอยู่พอสมควร เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ชายด้วยกันนะ คือผู้ชายด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่กิ๊บไม่ได้บอกทั้งหมด แต่กิ๊บว่าจะบอกผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ต้องรักก็มีเซ็กได้ แล้วมีเซ็กก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องรักด้วย แต่ผู้หญิงเนี่ยถ้ามันไม่มีใจบ้างเลยนะ มันนอนกับคุณไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าการที่เธอคุยกับคุณ เธอนอนกับคุณ เธอรอทานข้าวกับคุณ เธออยากไปไหนไปไหนกับคุณ จริงๆแล้วทั้งหมดต้นทุนมันคือความรัก เธอจึงไม่ได้กลัวเหงาค่ะ แต่เธอกลัวมากค่ะ ว่าคุณจะเลือกเธอ ไว้เฉพาะวัน ที่คุณเหงา เท่านั้นน่ะ แล้วมันช้ำใจ กลัวสี่ค่ะ หลายคนเข้าใจว่าผู้หญิงกลัวจน เอาจริงๆนะคิดว่าความกลัวจนเนี่ยไม่ค่อยเกิดกับผู้หญิง แต่ไม่อยากจนอาจจะใช่ ไม่ชอบความรู้สึกจน แต่ไม่ถึงขั้นกลัว เพราะว่าไอ้อาการกลัวจนมักจะเป็นอาการของผู้ชายมากกว่า โอเคไหม แล้วผู้ชายเป็นแบบไหน ผู้ชายก็จะคิดว่าผู้หญิงเป็นแบบเดียวกัน ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้กลัวจนนะคะ แต่แค่ อยากรวย แค่นั้นเอง เธออยากรวย เธออยากสบาย เธออยากใช้จ่ายสิ่งต่างๆได้ ดูสิ คุณเห็นผู้หญิงกี่คน ในยุคนี้ ลุกออกมาทำงาน แล้วเธอทำงานได้ดีด้วย เธอหาเงินได้เก่งด้วย เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการงานด้วย ผู้หญิงจึงเป็นนักสร้างชีวิตค่ะ ยิ่งผู้หญิงที่อยากมีชีวิตสบายเท่าไหร่ จะยิ่งเป็นนักสร้างชีวิตเท่านั้น ดังนั้นผู้หญิงไม่ได้กลัวจน แต่กลัวว่าคุณอาจจะจนใจ ที่จะสร้างชีวิตให้ออกมาดี แล้วก็ นั่งบ่นแต่วันๆว่ายาก ทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ผมมันไม่เก่ง ผมไม่ดีพอ ผมมันกระจอก ผมมันไม่โอเค ผมก็ทำอะไรไม่สำเร็จ เนี่ยเขากลัวผู้ชายแบบนี้ค่ะ ผู้ชายที่จนใจจะทำชีวิตให้ดี สุดท้ายค่ะ ผู้หญิงอ่ะ ไม่ได้กลัวลำบากนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เธอกลัวมาก ที่จะต้องลำบากใจ อยู่กับคนที่ไม่รับผิดชอบ คือดูแลตัวเองอ่ะ ให้ออกมาดีอ่ะ ไม่ยากเลยนะสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ ความรู้ก็มี ความสามารถก็มี มีทุกอย่างที่จะช่วยให้เธอเนี่ย สามารถดูแลตัวเองได้ดี ดังนั้นเนี่ยเธอไม่ได้กลัวลำบาก เธอมีความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดี เธอแค่กลัวที่จะต้องลำบากใจค่ะ อยู่กับคน ที่ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วเธอต้องไปนั่งแก้ปัญหาทุกอย่างที่ผู้ชายทำไว้ด้วยตัวเธอเอง ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน การพนัน ติดเหล้า ติดยา ติดเพื่อน ติดอะไรแย่ๆ และทำอะไรเละเทะเหลวแหลก และเรื่องแย่ๆ ที่ไปทำไว้กับผู้หญิงทุกคนที่เธอไปต้องไปนั่งเคลียร์ นั่นแหละคือสิ่งที่ผู้หญิงกลัวที่สุดค่ะ คือกลัวลำบากใจ ที่จะต้องอยู่กับคนไม่รับผิดชอบค่ะ เพราะว่าหากอยู่ไปแล้ว มันเอาออกจากชีวิตยาก เท่านั้นเอง 5 สิ่งนี้ค่ะ คือสิ่งที่อยากจะชวนให้คุณมามองผู้หญิงใหม่ โดยเฉพาะผู้หญิงยุคใหม่ แม้ว่าผู้หญิงยุคใหม่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่ เธอได้พัฒนาตัวเองมาเป็นแบบนี้แล้ว เพื่อบางทีคุณจะได้มีมุมมองต่อผู้หญิงเปลี่ยนไป และเรียนรู้ที่จะอยู่กับเธอแตกต่างออกไป จากที่คุณค่อนข้างจะดูถูกตัดสินเหยียดหยาม อาจจะได้เปลี่ยนมาฝั่งที่เรียกว่าเคารพและให้เกียรติได้ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ